โมพุทธายา
ตอนนี้คุณลุงคุณป้านะฮะก็ได้รับเกียรติมาจุดเทียนแล้วนะครับผม
กับในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณณัฐพลดีบุญมีณชุมแพ ได้จุดเทียนมงคลบนโต๊ะบวงสรวง ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพลดีบุญมีณชุมแพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับตอนนี้พี่เสือก็เดินทางมาที่คำชะโนดนะฮะพร้อมกับลุงกับป้านะแล้วก็เพื่อนๆ YouTube นะฮะสิบช่องนะครับ ไม่ได้มาที่นี่นะฮะ เป็นปีแล้วเนาะ มาแค่นะร้านบายสีของแม่อานนะฮะมารับบายสีนะฮะแต่ว่าไม่ได้เดินทางมาจนถึงนะที่คำชะโนดนะฮะ นะวันนี้
ในวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ทั้งสองด้วยความเคารพครับ
ฮะใครกวัก ทางโน้นเหรอ
ตากวักบอก ภายในงานนะทุกคน
อากาศก็นะ พอดีพอดีเนาะนะครับ
อีกหน่อยก็จะร้อนกว่านี้
ครับ นะมีเต็นท์ประรำพิธีใหญ่มากนะฮะตอนนี้คนก็ นะทยอยเข้าไปนั่งเนาะนะครับ
เจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความปลอดภัย อยู่นี่
ครับ นะฮะก็นะให้เข้าเฉพาะลุงกับป้าแล้วก็ผู้ติดตามหนึ่งคนนะฮะก็เท่ากับมีพี่อนุวัฒน์ นะไปสามคนนะครับ ครับนะส่วนยูทูบเบอร์นั้นนะฮะอยู่ข้างนอกนะครับ
มาสู่ในมณฑลพิธี เรียนเชิญท่านอาจารย์ต่อ
นี่นะฮะกองทัพโรงทาน โอ้ ปาด เส้นมะละกอน่ากินมาก
เสือเสือทางนี้น้ำลายไหล
โอ้
ใส่มะกอกอย่างดีได้ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินดูก่อนแม่ขอบคุณครับ
องค์แม่ย่าศรีปทุมมา ขอบารมีขององค์พ่อปู่แม่ย่า
ปุ๊ปุ๊ เขาเริ่มพิธีแล้วนุ่งกระแห่แล้ว
เอวังปฏิทิเม สาธุเอวังปฏิทิเม สาธุเอวังปฏิทิเม กันใดก็ นี้นะครับคุณพ่อพราหมณ์ นะครับคุณพ่อสมการอันศึกษาผู้เป็นธรรม ตลอดทั้งคุณพ่อชัยพฤกษ์พราหมณ์ประจำคำชะโนดทั้งสองท่าน
น้องริต้ามาด้วย
และท่านอาจารย์สอบเข็มนาคราช
น้องริต้ามารำด้วย
จะได้เป็นผู้นำพวกเราท่านทั้งหลาย ได้ เกิดขึ้นยังความเป็นสิริมงคลจากน้ำพุทธมนต์ที่จะได้อัญเชิญเข้าสู่มณฑลพิธีครับ
อ้อมไปด้านข้าง สัญญาณชัดไหมหรือเปล่าเออพูดผิด
อ่ะท่านถ่ายรูปรอสักครู่นะครับ
สัญญาณชัดหรือเปล่า
อ่ะลงมาแล้วถ่ายรูปรอได้เลยนะครับ
ทุติยัมปี กายวาจาจิตตัง หังวันทา สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี เข้าร่วมในพิธีเป็นมงคลด้วยเถิด
อันนี้จะเป็น อนุญาตนะขอ ก็อนุญาตเอาน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำพุทธมนต์หรือว่าน้ำอ่ามนต์เนาะ เห็นเพิ่นใส่บุญใส่น้ำมนต์เนาะ
องค์ไหนนอที่ว่าใจ
พวกหน้าปก ครับเดี๋ยวข้างล่างลงก่อนเลยนะครับ ครับแล้วเรา ต่อแถวเดินไปที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใจของท่านแม่ก็มาผูกบุหรี่พวงมาลัยของท่านไว้ก่อนที่ท่านจะได้ขอพรจากปู่จากย่านะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วนะครับ เมื่อก็มาถึงองค์ปู่องค์ย่าแล้วพวกเรา
ปู่ย่าพันล้านรวยรวยโอเคนะฮะเห็นชื่อแล้วนะครับผมนะฮะ
ตั้งใจอีกครั้งนะครับ
สังเกตจากเสื้อที่ทีมงานใส่นะฮะ
กระผมจะขอนำกล่าวเลยนะครับ
วันนี้เป็นวันพุทธาภิเษกเหรียญปู่ย่าพันล้าน
สาธุ พุทธังเปิด
รวยรวยรวยนะครับ
ธัมมังเปิด
อ่านที่ชื่อทีมงานเนาะนะครับ
สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการ
เปิดโซ่
นะฮะ
เปิดลาภ
นะตักน้ำจากบ่อน้ำ
เปิดขุมทรัพย์โท วิสุทธิเทวา ปทุมานาค
ขาอยู่
ี
นะโมพุทธายะ ขอพระแม่ธรณีจงอนุญาตเปิด
นาคาธิบดี วิสุทโธ
มหาบารมีเปิดความศักดิ์สิทธิ์เปิด
วิสุทธิเทวา
ทาง
ปทุมานาคี
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาอนุโมทนาบุญในพิธีอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปู่องค์ย่าโดยรวยพันล้านขอพระแม่ธรณีจงเปิดให้ลูกหลานเปิดด้วยนะโมพุทธา
วิสุทธิเทวี โปเช มิ ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐาน ของท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเข้ามา
ยะ
อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธและเจ้าบริวารช่วยเหลือลูกหลาน
สาธุนาจิตังพยามะนาคายะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะ
ขอให้ฟังพระผลตั้งจิตอธิษฐาน
นะมามิศิรสา ศิรสาเสปัฏฐานปัตถเมสคารปีสเยตานาคราเจนะยปิสโตอยังมหานาโค
ขอพรจากท่านแม่เอ่ยนะครับ
สีสุโธนาคราชกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปทุมานาคีวิสุทธิเทวี
เลยนะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับช่วงนี้เข้ามาถ่ายรูปรอกันก่อนสักครู่เดี๋ยวจะได้มาอธิษฐานนะครับ
แม่ด้วยแม่ลงใหญ่
ต่อไปนะครับเชิญเลยนะครับ
ถ่ายรูปลูกฉัน ถ่ายรูปลูกฉันดีกว่า
ว่า เหรอ
นะสำหรับในวันนี้ก็เป็นพิธีนะพุทธาภิเษกเหรียญ ปู่ย่ารวย พันล้าน
อ่าวิ่งเข้ามาเลยครับ วิ่งเข้ามาเลยครับวิ่งเข้ามาเลยเพราะไม่รู้ว่าองค์ไหนครับตอนตอนนี้กำลัง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ่า ทีมงานก็บอกว่าไม่รู้ครับทีมงานต้องเข้ามาเอา
หนึ่งสอง
กำลังวิ่งเลยครับ
กล้องนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาสายสิญจน์ไปที่ศาลแล้วก็มาใส่ที่ถังแล้วก็คนที่อยากร่วมนะครับ จับ สายสิญจน์นะครับมาต่อที่จากทางนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นมหามงคลชัยเนาะกับวัตถุมงคลรุ่นปู่ย่าพันล้านรวยๆที่สร้างนะครับโดยคำชะโนดโดยตรงนะครับแล้วก็ทีมคณะผู้สร้าง ปล่อยไหลไปเรื่อยๆก่อนนะครับอาจารย์ท่านกำลัง
ลงมาเลยหาที่นั่งนะครับลงมาแล้วก็หาที่นั่งได้เลยนะครับ
โยงไปที่ศาล ต่อไป
ต่อตรงนู้นก็ได้ครับ
ลงมาเลยนะครับ
จะไปถึงองค์ปู่
ท่านที่ยังไม่ได้ไหว้นะครับขยับเข้ามาเลย
ปู่แม่ย่าหมด ทั้งหมดเลยครับ
นะครับจะได้ไหว้พร้อมกันนะครับ อยากจะขอแนะนำไว้เลยนะครับเมื่อท่านนั่งได้ที่แล้วนะครับท่านใดถือพานบายศรีหรือองค์นะครับหันหน้าเข้าหาตัวเรา พานบายศรีหรือองค์หันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับ ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับที่อยู่ในถุงพลาสติกให้ท่านเอาออกแล้วเจาะคนดูไม่เอาออกก็เจาะให้คนดูนะครับที่เหน็บไว้กับองค์นะครับเราก็ต้องเอาออกนะครับเอารูปเรา
จับนี่ก็ได้ครับ อันนี้อันนี้ศีลแปดถือศีลแปดหรือเปล่า
ดอกไม้เราทูบเราเทียนก็ได้ค้อนให้คนดู
ใส่ชุดขาวเฉยเนาะโอเคครับ
พอมีเอาออก
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อย
จับได้ครับจับได้
เอามาทั้งถุงไหมเอามาทั้ง
ครับครับ
ห้ายัง
ถุง
งั้นจับได้
ล่อแร่
ทีนี้นะครับคือจุดขอ
จับได้
เจาะเลยเจาะ
พรนะครับ
จับด้วยกันได้
ขอโชคขอลาภขอวาสนา
ครับ
ห้ายังล่อแร่
ขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บนท่านขอได้ที่นี่
ครับผม เดี๋ยวยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็
จะถึงก่อน
นี่
เปิดได้ที่นี่
คนดังนะเนี่ย
อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเราท่านเราก็เอาออกที่ตู้ก็ได้นะครับหรือที่จะติดที่พานบายศรีตัวเอง
เอาลุงพลกับป้าแตนบ้านกเอาเลย ใช่ ขนาดเดินก็จะมองอยู่เนี่ยว่า หน้าตาหน้าหน้าตาดีกว่าในนั่นนะ
ที่ ตัวเองพวงมาลัยของท่านไว้ก็ได้นะครับจับเลยนะครับ
หน้าคุ้นเหมือนลุงพลกับป้าแตนเลยอ่ะ
พอแล้วครับสุดแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยเจอตัวจริงเลยเนี่ย
ใช่ไหมพอแล้ว
เจอตัวจริงเลย
พอแล้วครับ
แต่พี่จับ จับไหมไม่เดินแล้วมาไงกันนะนะมากี่คนน่ะ
เดี๋ยว แตะไหมแตะก่อนไหม
เออ
เมื่อท่านพร้อมแล้วนะครับ เมื่อท่านเข้าถึงองค์ปู่องค์ย่าแล้วก็ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะครับกับผมจะขอนำกล่าวเลยนะครับสาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ เปิดโชค เปิดลาภเปิดขุมทรัพย์ เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงานให้กับลูกกับหลาน
สาธุสาธุสาธุ
นะโมสามครั้งนะลูกเอ๋ยกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
และวันนี้ก็เป็นพิธีพุทธาภิเษกปู่ย่าพันล้านรวยรวยรวยรุ่นแรกนะครับ
อ่ะ สายสิญจน์แบ่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวมันจะบาดมือ
อ๋อ ดึงได้เลย
ลุงดึงหน่อยมือแข็งแรงอ่ะ มีกาแฟ สักเส้นหนึ่ง
โธ วิ
คิดถึงดีใจมากที่เจอเนี่ยดูทุก กลับจากกฐินที่น่านค่ะ ก็เลยมาทุกวันที่นี่กฐินวัดหนองสโหน่เหมือนกัน ดีใจมากเลยที่เจอเนี่ย ดูทุกวันไอ้นี่ทุกวันเลยดูไลฟ์ดูอะไรเนี่ย
เทวา
จะ ฮะจะกลับเลยเหรอ
เป็นกาแฟลาเต้มั้งเนี่ย
ใช่เดินเข้าไปไป
ไม่ใช่เอ็กต้า
เดี๋ยวเข้าไปประลัมพิธีเลย
ลาเต้หรือเปล่า ลาเต้หรือเอ็กต้า
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยมาแล้วเนี่ย
คนละสูตรป่ะ
คนละสูตร
เจอเจอตัวจริงเนี่ยนี่เดี๋ยวใจเย็น
ไปแล้ว
ถ่ายก่อน กลับยัง ป้าแตนไม่เห็นเลยอ่ะ
ครับ
จะได้ออกไป
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขอบคุณมากค่ะ
ไปร่วมพิธีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในงาน
นะวันนี้เป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญปู่ย่าพันล้านรวยรวยรวยนะครับ
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธเทพเจ้าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่
นะซึ่งทางทีมงานบิวบายศรีนะฮะเป็นผู้
พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
นะ เรียนเชิญลุงป้ามาร่วมในงานในวันนี้นะครับผมนะแล้วก็
จงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้
นะให้สิทธิ์ เข้าร่วมงานเพียงแค่สามท่านนะฮะ
ขอให้ ประสบสำเร็จทุกท่านทุกคน
คือลุงป้าและผู้ผู้ติดตามนะคือพี่อนุวัฒน์เนาะนะครับ
ด้วยเถิ ด สาธุสาธุสาธุ นะครับท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็ขอท่านลุกขึ้นเลย
นะส่วน YouTube ก็จะได้นะอยู่แค่นะรอบนอกนะด้านนอกเท่านั้นนะครับ
นะครับลุกขึ้นเลยนะครับวางถวายบนโต๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับก็ขอให้ท่าน วางได้เลยนะครับเสร็จจากจุดนี้แล้วก็เดินเข้าจุดที่สองนะครับต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างในนะครับต้นมะเดื่อยักษ์
เมื่อกี้เราเห็นน้องริต้าเนาะนะหลายหลายท่านคงจะจำได้นะ
เสร็จจากต้นมะเดื่อยักษ์แล้วก็เดินเข้าไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นทางธุดงค์ขององค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับเชิญเลยนะครับท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่จะจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเราท่านมีปัจจัยนะครับเอาปัจจัยหยอดตู้ก็ได้ทั้งสองข้างเลยหรือท่านจะติดที่พานบาสีตัวเองแนบกับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของท่านไว้ก็ได้นะครับเชิญเลยนะครับอยากจะทำบุญก็ปัจจัยหยอดตู้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเดินเข้าเลยนะครับจุดที่สองต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเชิญนะครับ
น้องริต้านะครับที่เคยไปรำงานบวงสรวงองค์ปู่นะในสองปีที่ผ่านมานะครับ มาร่วมงานด้วยนะครับผมนะครับ
อยากจะทำบุญปัจจัยหยอดตู้ได้เลยนะครับมาใหม่นะครับเดินเข้ามาข้างในก่อนนะครับมาใหม่เชิญเลยนะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับ
สถานที่แห่งนี้นะฮะ
ช่วงนี้ให้ท่านถ่ายรูปรอไปก่อนนะครับท่านที่มาใหม่
มีความสงบ นะร่มรื่นนะฮะ
นะครับ ท่านใดที่
มีต้นไม้ใหญ่นะครับเรียงรายล้อมรอบพื้นที่คำชะโนดเลยนะฮะ ครับเข้ามาแล้วจะเย็นนะฮะ นะเหมือนเราอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะมันก็ นะฮะทำให้นะฮะเกิดความเย็นสดชื่นนะครับ อ่านี่นี่เนี่ยฮะ พิธีในวันนี้เนาะนะครับ
โอเคครับได้แล้วครับ ผมเป็นโรงปั๊ม อยู่ตรงไหนครับ อยู่ราชบุรีแล้วก็จ่ายออกทั้งหมดสามที่นะครับ
พิธีพุทธาภิเษกเหรียญปู่ย่า พันล้านรวยรวยรวยนะฮะ สำหรับงานในวันนี้นะครับผมนะเป็นบวงสรวงใหญ่
ไม่ค่อยได้พูด
นะ
ถือว่า พูดเยอะๆมันจะไอ
โดยเฉพาะถ้าเห็นใครไอคนหนึ่ง
จะไอตาม
<laughs> จะไอตาม
มันโรคไอไอ
นะฮะ
กับเสือยังไม่ยอมหาย
โอ้สวยงามจริงๆเนาะสถานที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
นี่เลย
นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะก็เริ่มพิธีโดยการนะมาตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะด้านในคำชะโนดนะฮะออกมาที่นะประรำพิธีด้านนอกนะคุณผู้ชม ใส่หมวกก่อนร้อน อากาศเริ่มร้อนนะฮะ อยู่ข้างในนะเย็นเนาะพอออกมาก็อีกแบบหนึ่งนะเหมือนเราหลุดออกมาจากนะโลกพิเศษ โลกใต้บาดาลนะครับ เออวันนี้วันอาทิตย์คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษเนาะคนก็เลยเยอะหน่อยนะฮะ นะเต็นท์ประรำพิธีก็ทำสวยมากเลยเนาะ เห็นแล้วแบบเกิดไอเดียอยากจะไปทำที่ลานองค์ปู่ในงานบวงสรวงบ้างนะฮะ เขาตกแต่งสถานที่สวยงามนะเห็นแล้วแบบ นะเรารู้เลยว่าแบบมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังมากๆนะฮะ นะวันนี้ลุงกับป้าก็ได้รับเกียรตินะฮะจากทีมงานนะฮะที่จัด นะบายสีนะฮะ คือทีมงานของคุณบิวบายสีนะเรียนเชิญลุงป้ามาร่วมงานนะครับ
จากนี้ อาจารย์ที่อาศัยท่าน พร้อมด้วยยาเทวา
วันนี้มีทั้งนักข่าวนะฮะทั้งยูทูบเบอร์สื่อมวลชนมาเยอะมากเลยนะฮะ
องค์พ่อปู่ ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมา
มากันเป็นร้อยร้อยช่องนะคุณผู้ชม
ได้อัญเชิญน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ จากวังศักดิ์สิทธิ์คำชะโนด ได้อัญเชิญเข้าสู่โรงราชวัตรก่อนอันเป็นมณฑลพิธี เพื่อจะได้ประกอบพิธีเทวาภิเษกสมโภชเหรียญปู่ย่า พันล้านรวยรวยรวย ความเป็นมงคลปรากฏขึ้นกับคณะศิษยานุศิษย์เมื่อเราเห็นขบวนอัญเชิญน้ำ โดยมีคุณพระธรรม มีท่านชวกัน คำอันสา ผู้เป็นพรามตลอดทั้งพรามชัยพฤกษ์พรามประจำคำชะโนดทั้งสอง ได้อัญเชิญน้ำพุทธมนต์เป็นหัวหน้าพราหมณ์ประจำมณฑลพิธี และได้อัญเชิญเอาองค์พุทธปฏิมาที่ศักดิ์สิทธิ์ปกเกศคุ้มเกล้า องค์พระนาคปก มาสู่ยังมณฑลพิธีเป็นพระประธาน และยังมีองค์พุทธชินราช ที่มีองค์พระยานาค เป็นซุ้มนาคคอยปกปักรักษา และลูกหลาน ผู้สร้างอาจารย์ชัชวาเทวเสริฐพงษ์พร้อมด้วย คุณ อาจารย์เทพ เทวเสริฐพงษ์นะครับ ได้อัญเชิญมาเราท่านทั้งหลายได้ยกมือไหว้ถวายความเคารพเอาดวงจิตบารมีธรรมองค์พ่อปู่แม่ย่า ยังสถานที่มงคลในพิธี ให้เกิดความสุขสวัสดีแก่เราท่านทั้งหลาย ได้อภิวาทวันทาขอพรโดยพร้อมกัน
ตัวเล็กก็อยู่นะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ป้าก็ได้มานั่งอยู่ตรง นี่ข้างในนี่ ป้าแอบเลย
ด้วยเทวราชามหามงคลชัย ด้วยมหาพุทธาเทวาภิเษกด้วยอำนาจเดชเดชะพระมหาบารมีแห่งองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้ายาศรีประทุมมา ด้วยเดชเดชะพระมหามงคลภูมิสมิงเทวาที่ปกปักและรักษาดินแดนอัน ได้รับการ เป็นมหามงคล ด้วยเดชเดชะพระมหาบารมี
นะโมพุทธายะ
ตอนนี้คุณลุงคุณป้านะฮะก็ได้รับเกียรติมาจุดเทียนแล้วนะครับผม
ครับในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณณัฐพลดีบุญมีณชุมแพ ได้จุดเทียนมงคลบนโต๊ะบวงสรวง ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพลดีบุญมีณชุมแพ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกขจารดลแก้วสุริยาภรณ์นายกเอส ได้จุดเทียนบนโต๊ะบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ
พิธีในวันนี้นะฮะโอ้ยยิ่งใหญ่มากนะฮะบอกได้เลยว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่ได้เห็นพิธีพุทธาภิเษกนะที่
และในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันพงศักดิ์ศรีชนะ
สวยงามขนาดนี้นะฮะ
ได้นำคณะผู้ใหญ่บ้านตัวแทนทั้งสิบสี่หมู่ ได้จุดเทียนบนโต๊ะบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ
วันนี้มีสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ยูทูบเบอร์มาเป็นร้อยช่องนะฮะ การรับชมอาจจะมีบังกันบ้างไม่ไม่ว่ากันนะ เอฟ ซี ไม่เป็นไรนะครับนะฮะ ก็มากันเป็นร้อยร้อยช่องเลยวันนี้นะครับผม
คณะกรรมการผู้บริหารดูแลวังนาคินคำชะโนดขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหาร วังนาคินคำชะโนดได้จุดเทียนบนโต๊ะบวงสรวงตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ